ตอนนี้ก็
เอาละครับนี่สองคู่นะครับ
อาวุธการบ้านครับมา
ชมนะครับทั้งข้างล่างข้างบนนะครับ
อาวุธประจำกายครับไปไหนมาไหนต้องมีนะครับคนไทย โอ้โห
จระเข้ฟาดหาง
เอาไอ้เสียบเข้าไปนี่แน่โอ้โห
โอ้โหมันตะลุมบอลจนงงเลยเนี่ย
โอ้ยครับตะลุมบอลตะลุมมึนแล้วครับตอนนี้ปั๊บเข้าให้โอ้ย
โอ้โห
ไอ้
เอาละครับ ข้างล่างก็นัวเนียข้างบนก็ล่อกันหนุกหนักไปหมด
เตรียม เชือก ปั๊บโอ้โหโอ้โห
เติมปักศอกเข้าไปหมอนยันหลักจับตีเข่า
ครับอีกดอกหนึ่งศอกเข้าไปปั๊บเข้าไป มาปั๊บจับไปเอาเบรกไม่อยู่แล้วครับลุยกันเข้าไปเอ้าโหตัวเล็กตัวน้อยหวดกันเข้าไปครับ
เอาเตะวืดนะครับ ตีศอก ปลดมีดเจอ โดนเข้าไปสองดอก
มา
หมอนยันหลัก
โอ้ย ยังไงเสียบเข้าไปโอ้ย
จ้วกเข้าไปโอ้ย
เอวเอาเอ้ยจับจับจับปั๊บปั๊บปั๊บจับเอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้าโอ้ย
ปาดไปแล้วนะครับแทงคอ โอ้โห
เอามาเลยมาเลย
บนเวทีเรียบร้อยไปแล้วนะครับด้านล่างยังนัวเนียกันอยู่เสียบแล้วหมอนยันหลัก
มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยชวนกันเลยเลยวิ่งเลย
บาดเจ็บนะครับ จ้วกไปปลดมีดจากคู่ต่อสู้
ครับ อันนี้ก็คู่โตครับตอนนี้รุ่นใหญ่ครับ
ดูด้านบนด้วยด้านล่างด้วยนะครับช่วงนี้ศิลปะการ
ครับ
มาอาวุธจริง
ต่อสู้ด้านล่างหมอนยันหลักของมีดสั้น
สองมือกูกำดาบอาบด้วยเลือดกูยืนเชื่อปราบศัตรูไม่รู้หนีกูเอาร่างฝังไว้ใต้ปฐพีแผ่นดินนี้กูสู้เพื่อไทยถึง7 ครั้งพม่าบุกรุกรานข้า
เอาละครับฤาษีดมยา
ดังน้ำตากูไหลไม่จักสิ้น กูร้อยอาวุธจะสู้กู้ธาดินเพื่อแผ่นดินบางระจันกูสู้ตายกูขี่ควายพระจันทร์ได้กับข้าศึก
ตอนนี้ด้านล่างเรียบร้อยนะครับ สยบคู่ต่อสู้ด้วยฤาษีดมยา
ใจหาฮึกสู้มันไม่หวั่นไหวร่างกูหล่นจากควายลงสู่ดินกูสิ้นใจ
เรามาชมบนเวทีกันต่อนะครับ
ขอลูกไทยหลานไทยรักไทยให้เหมือนกูมาใครจะอยู่ใครจะไปดาบสองมือต่อดาบสองมือที่ไปเอาสับ
จับโอ้ย เจ็บไปโอ้ย ขุนศึกแห่งรัตนโกสินทร์นะครับเตรียมคู่สุดท้ายคู่นี้นะครับนะเป็นการจากลากันไปนะครับฟันกันจนดาบหักแล้วนะไม่เป็นไรเรามีเยอะครับหอบกันมาเยอะครับเป็นถุง นะ นี่แหละ
ใครจะอยู่ใครจะไปดาบสองมือต่อดาบสองมือกูจะสู้ไม่รู้ว่าพวกกูน้อย
โอ้ย
สู้ไม่ถอยไม่รู้ว่าชีพกูจะดับสลายแผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูตายกูสุดอายหากเสียทีไทยรีคอเอามา
มาเข้ามามาโอ้ย
มาเอา เฮ้ยเกี่ยวดึงดาบอยู่ไม่อยู่
โอ้ยโอ้ย
เอา
ไอ้ โดนได้โดนกันไปหนึ่งตับแล้วครับมา
จับ
จับเขาให้
จับ จับ
โอ้ย
สายพ่อขวาแม่กูสู้ก็เพื่อไทย
ก็ เรียบร้อยกันไปครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการต่อสู้ประจำชาติไทยหรือที่เรียกว่ากระบี่กระบองขอบพระคุณครับสำหรับเสียงปรบมือครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับการแสดงนะคะ
ครับ